ส่องปาร์ตี้วันเกิดชมพู่เพื่อนสนิทพร้อมหน้าแก๊งนี้มิตรภาพแน่นหนึบ เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดวัย สี่สิบสาม ปีไปหมาดๆสำหรับซุปตาลูกสามชมพู่อารยา ซึ่งวันเกิดปีนี้มีตารางงานที่ค่อนข้างยุ่งทำให้ไม่มีโอกาสอยู่ฉลองพร้อมหน้าครอบครัวแต่สามธัญญาทรังสีสิงห์พิพัฒน์สายฟ้า พายุ และน้องเกลก็ได้ฝากคำอวยพรไปให้แม่ทางออนไลน์แทนล่าสุดกลับมาถึงเมืองไทยสาวชมพู่ก็ได้นัดแก๊งน้ำแข็งใสตัวมัมตัวแม่อย่างไออภิสดาและเอมมี่มรกตมาร่วมฉลองวันเกิดด้วยกันโดย brief เพื่อนว่าสวยงามตาม standard บอกเลยว่าบรรดาแม่แม่สวยจึงจัดเต็มกินกันไม่ลงนอกจากนี้ยังมีเพื่อนสนิทอย่างพลอยชวพรและน้องคนสนิทอย่างต้าเหนิงกัญญาวีมาร่วมด้วยอิ่มท้องม่วนจอยกันทั่วหน้า